You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.
มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ Layzaracing นะครับผมวันนี้ก่อนที่จะออกทริปวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็อยากจะ service รถนะครับผมโดยเฉพาะเบรกหน้าตอนนี้เบรกหน้าผมไม่ค่อยจะมั่นใจนะครับผมจึงอยากจะไป service เบรกหน้าให้มั่นใจซะก่อนนะครับผมก็กะว่าจะไปเปลี่ยนผ้าเบรก นะครับผมส่วนจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันที่ร้านเลยแล้วกัน นะครับ
Mind. All I hear is music, watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say you never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
มาพูดถึงเรื่องผ้าเบรกกันนะครับผม ไปดูที่ข้างใน ตัว FERODO นี้เป็นผ้าเบรกนะครับผมที่ทำจาก ประเทศอิตาลี Made in Italy เลยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆก็จะมีทั้งหมด 3 เกรดด้วยกันออร์แกนิกก็ส่วนผสมก็จะมาจากพวกใยแก้วนะครับผมพวกไฟเบอร์คาร์บอนนะครับผมแล้วก็เสริมด้วยทองแดงนะครับผมแล้วก็โลหะ นะครับผมการเบรกก็จะเบรกระดับขั้นต่ำไปกลางนะครับผมรู้สึกความนิ่มนวล นะครับผมแล้วมาเกรดที่2เกรดที่2จะเป็นเกรดของ sinter คือการใช้งานทั่วไปเลยนะครับผมส่วนผสมในของผ้าเบรกนะครับก็จะเป็นพวกโลหะหลักโลหะเลยหลักๆก็คือจะเป็นโลหะเลยนะครับผม นวัตกรรมในการสร้างก็จะสร้างด้วยความร้อน แล้วก็มี แรงดันสูงนะครับผมเข้าไปยังผ้าเบรก นะครับผมเข้าไปยังผ้าเบรกก็จะทำให้ผ้าเบรกนั้นมีความแข็งแรงขึ้นนะครับผมเวลาเบรกเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองและก็จะเป็นเกรดสุดท้ายเลยนะครับผมเกรดที่3ก็จะเป็นเกรดเซรามิกเกรดเซรามิกทำด้วยอะไรบ้างส่วนผสมมันก็ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนหลักๆก็คือจะเป็นโลหะแหละนะครับผมแล้วก็บวกกับเซรามิกนะครับผม มีความทนทานในการเบรกนะครับผมความเร็วสูง ทนความร้อนสูงและก็ยังหายร้อนได้เร็วนะครับผมก็เกรดพวกเซรามิกนี้ก็คือจะใช้ในเกรดของพวกรถแข่ง นะครับผมพวกระดับ MotoGP ซึ่งตัว FERODO นี้นะครับผมก็ใช้ใน Racing ในรายการแข่ง World Superbike นะครับผมในรายการของ Yamaha นะครับผมของ Yamaha โรงงานเลยนะครับ ก็คว้าแชมป์ไปได้หลายสมัยเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเซรามิก ก็ราคาก็ไล่ตามลำดับนะครับผมออร์แกนิก Sinter แล้วก็เซรามิกเซรามิกก็จะแพงค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมซึ่งตัวนี้มันสามารถใช้ในปั๊มที่ผม ใส่ได้ ซึ่งหลายคนถามว่า พี่เลเปลี่ยนปั๊มดีกว่าไหม อันจริงๆเราต้องรู้จักรถเราก่อน เรารู้จักใจรถเรารู้จักเบรกก่อนว่าเบรกเราเนี่ยปั๊มเนี่ยปั๊มบนเนี่ย มันนิ่มมันนวลมันรู้สึกว่ากดลึกไหมกว่าจะหยุด เราจะรู้รถเราเองเราจะรู้เหมือนนิสัยเรารู้นิสัยเมียเราประมาณนั้นนะครับถ้ามันยังเบรกไม่ดูเบรกไม่ดีก็ผมให้แนะนำให้เปลี่ยนผ้าเบรกก่อน ลอง FERODO ก่อน ลองจากเกรด Sinter ไปก่อนก็ได้นะครับผมเกรดกลางก็ราคาไม่แพงนะครับ1,000 2,000 ประมาณนั้น นะครับผมแล้วยังถ้าเบรกยังไม่ดีนะครับผมเราก็ลองเปลี่ยนปั๊มล่างดูพอเปลี่ยนปั๊มล่างยังไม่ดีเปลี่ยนปั๊มบนดูเปลี่ยนปั๊มบนยังไม่ดีเปลี่ยนสายเบรก
อะไรวะ แล้วน้ำมันอะไรวะ เป็นไรถึงต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนสายเบรกยังไม่ดีเปลี่ยนจานเบรกถ้าเปลี่ยนจานเบรกแล้วยังไม่ดีเปลี่ยนคนขับครับผมขับไม่ดีเอง
เซ็ตน้ำมันโลเท่าไหร่
<laughs> นะครับผมก็ตามลำดับก็คือแนะนำให้ใช้เป็นผ้าเบรกก่อน
โฟเฟนเดอร์มา
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her.
รอชมคลิปหน้าว่า จะเป็นยังไงอันนี้ผมเองยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีแค่ไหนฟีลลิ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้รู้กันในช่วงคลิปที่ผมออกคลิป
ครับ